นั่นน่ะ
ไอเดียวไอเดียว
นั่นน่ะ นั่นน่ะ
เสียงกระลิงมาถ่ายแล้วเสียงกระลิง
นั่นน่ะ อืม
ไม่ใช่แม่มันอะไรไหม
อืม
ไม่ใช่แม่มันอะไร เออออกกำลังกาย
<laughs>
มันดื้อนะดูนะ
เสียงกระลุงกระลุงกระลิงติ๊งติ๊ง
แล้วทำ ติ๊กต็อก ใช่ไหม ผมรู้นะ
ยูทูบยูทูบ เสียงกระลิงมาขายไก่ ไก่แสนรู้ ใช้ชิดชอบ
เดี๋ยวครั บ
ตอนไหนก็อยู่นั่นแหละ
เขาชื่อเดียวเขาชื่อเดียว
ฮะ
เดี๋ยว
ไอเดียวครับโอ้นะ
นอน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 
อ่าหงายท้องหงายท้อง
นอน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 
เอ้ย
นอนนอนนอนเฮ้ย
เออนอนท่าไหนมันก็นอนท่านั้นแหละน่ะ
นี่
เออมันนอนท่าไหนมันนอนท่านั้นแหละไอ้เนี่ย
สั่งได้สั่งได้
นอนหงายนอนคว่ำนอนตะแคงมันนอนนอนอะถ้าให้มันนอนอ่ะดู
อยู่ซื่อ
ดูนะ
ไก่แสนรู้
น่ะ
ให้เบียร์กินหน่อยดิ
เออมันนอนแล้วมันนอนแล้วเมื่อกี้
ต้มโค้กเหรอ
มันกินแล้วเมื่อกี้เอาพ่อเอาหัวหนุนมันเนี่ย
พี่ลินจะต้มโค้กเหรอ
จะต้มโค้กแล้ว
<laughs>
<laughs> พ่อเอาหัวหนุนมันเนี่ยเอาเอาขาหนุนหัวมันเนี่ย
อยู่ซื่อ
คุณน่ะ
เดี๋ยวมันก็ฟื้นเอง
โอ้บอถ้าได้นอนนอนแบบนี้แหละ
<laughs> อ่าไก่พิสดารครับไก่พิสดาร แสนรู้
ถ้านอนอย่างนี้นอนอย่างนี้แหละ เออถ้าได้นอน นอนเบิดวัน